สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมได้ดูเพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับหรือบางคนก็อาจจะดูไว้เพื่อศึกษานะครับเผื่อว่าอยากซื้อหรืออยากเก็บสะสมนะครับบางคนมีเหรียญก็อยากเก็บสะสมหรืออยากขายนั่นนะครับหลายคนก็อยากขายหลายคนก็อยากสะสมนะครับเราก็ต้องดูข้อมูลกันก่อนนะครับที่ไปที่มานะครับจำนวนการผลิตเหรียญและก็ราคาซื้อขายณปัจจุบันนี้มีหรือยังนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีความเป็นมายังไงนะครับทางช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับเพื่อว่า จะเป็นแนวทาง เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ก่อนการหาเก็บสะสมนะครับหรือการมิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเราก็ได้นะครับ ทางช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำ ข้อมูลเหรียญต่างๆหรือธนบัตรนะครับมาฝากไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนได้ติดตามอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับถือว่าในช่วงนี้ก็เป็นกระแสกันมากเลยนะครับ แบบเหรียญ2บาทนะครับว่าแบบไหนที่เขาซื้อราคาแพง หลักพันหลักหมื่นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับว่าเป็นแบบไหนกันที่เขาหากันนะครับที่นักสะสมเขาต้องการนะครับก็ดูไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก่อนการเก็บสะสมนั่นนะครับ อย่างเหรียญ2บาทนะครับสีเงินนั้นอย่างที่พูดนะครับเข้าสู่ระบบปีแรกก็คือปีพ.ศ. 2548 นะครับ48 49 50 นั้นเป็นเหรียญสีเงินนะครับชนิด2บาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเข้าสู่ระบบปีแรกก็คือปี48นั่นแหละครับ นี่นะครับเป็นเหรียญสีเงินอย่างนี้นะครับเหรียญสีเงินนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบอลูมิเนียมเป็นเหรียญกระสาบนะครับทานโทษนะครับเหรียญสีเงินนั้น ผลิตจากโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับนี่นะครับเหรียญสีเงินนี้นะครับ ผลิตจากโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 21.75 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 4.4 กรัมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสีขาวนี้นะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับสีขาวนี้นะครับเริ่มเข้าสู่ระบบปีแรกก็คือปี 48 นะครับนี่นะครับ ปี 48 นี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้แม่เหล็กนี้จับติดนะครับนี่ครับดูดติดนะครับแม่เหล็กจะดูดติดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เพราะว่าผลิตจากโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนั่นเองนะครับเลยทำให้แม่เหล็กนั้นดูดติดนะครับนี่นะครับ แล้วก็ รุ่นแรกที่เข้าสู่ระบบนั้นพระเศียรจะเล็กนะครับนี่นะครับเป็นรูปพระเศียรเล็กนะครับ สีเงินนี้พระเศียรเล็กนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็ก ด้านหลังนั้นจะเป็นพระธาตุวัดสะเกษนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปี 48 นั้นจำนวนการผลิตนะครับอ้างอิงจากหนังสือเลยนะครับอ้างแต่ว่าก็มีหลายที่บอกว่าจำนวนการผลิตนั้นก็ผิดเพี้ยนกันไปหลายๆที่นะครับแต่ว่า ตรงนี้ผมก็ได้นำข้อมูลนะครับจากหนังสือมาฝากนะครับแต่ปี 48 นั้นนะครับเข้าสู่ระบบก็คือ ที่เขาลงไว้ก็คือ 60 ล้านเหรียญนะครับแต่บางที่ก็บอกว่า 4 ล้านกว่าเหรียญหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ในหนังสือฉบับนี้เขาลงไว้ที่ 60 ล้านเหรียญนะครับกับปี 48 นะครับแต่ว่าเหรียญหมุนเวียนก็อย่างที่บอกนะครับก็มีการจะผลิตเยอะผลิตน้อยก็ การเข้าสู่ระบบนั้นไม่รู้ว่าจะเข้าสู่ระบบเต็มหรือเปล่านะครับเต็มจำนวนที่ผลิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับบางเหรียญบอกว่าผลิตเยอะ พบเห็นก็ได้น้อยมากนะครับกับเหรียญ2บาทนะครับปี 48 นี้ผลิตอย่างที่บอกนะครับ60 ล้านเหรียญนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับรุ่นนี้นะครับ เหรียญปี 48 นี้ปีแรกนี้ถ้าเขาขายยกถุง 100 เหรียญนะครับผ่านการใช้งานนะครับที่เขาเก็บสะสมไว้เป็นร้อยๆเหรียญนะครับเขาจะขายอยู่ที่100เหรียญต่อ 490 บาทนะครับเหรียญหนึ่งก็ตกประมาณ 4-5 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับที่เขามีการฝากขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางช่องทางออนไลน์นะครับมีลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับ100เหรียญนะครับขายเป็นแบบยกถุงนะครับอยู่ที่490นะครับ100เหรียญที่ผ่านการใช้นะครับสำหรับปี 48 นะครับ แล้วก็ปี 49 นะครับ นี่ครับปี 49 นั้นนะครับจำนวนการผลิตอ้างอิงตามหนังสือก็อยู่ที่ 107,872,500 เหรียญนะครับถ้าตามข้อมูลจริงๆนะครับตามหนังสือที่เขาลงไว้นะครับ นี่นะครับปี 49 ก็เป็นเหรียญ โลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลเช่นกันนะครับนี่ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ รูปแบบก็จะเหมือนกับปี 48 ทุกอย่างนะครับพระเศียรเล็กนะครับ นี่นะครับ จำนวนการผลิตก็อย่างที่บอกนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ100เหรียญนะครับเขาใส่ถุงแพ็คขายนะครับผ่านการใช้นะครับ100เหรียญนั้นเขาขายอยู่490 บาทเช่นกันนะครับ เหรียญหนึ่งก็ประมาณ 4-5 บาทแต่ต้องเป็นขายยกถุงนะครับถึงจะมีราคานะครับนี่นะครับ ก็นำมาฝากกันไว้นะครับต่อมานะครับ ปี 50 นะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่บอกว่า หลายคนพูดถึงกันเยอะนะครับปี 50 นี้นะครับปี 50 นี้จำนวนการผลิตถ้าบอกว่าเยอะนี่ตัวเลขเยอะมากเลยนะครับตัวเลขมากถึง232ล้านนะครับ 105,100 เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะกว่า2เหรียญแรกอีกนะครับเยอะกว่าปี 48 และก็ปี 49 อีกนะครับจำนวนการผลิตแต่ว่าหาพบเจอได้ยากมากนะครับสำหรับปี 50 นี้นะครับหลายคนตามหานะครับแต่ก็หาเก็บได้น้อยมากเลยนะครับปี 50 นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญจูปนิเกิล เป็นเหรียญโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับขนาด 21.75 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 4.4 กรัมนะครับเนี่ยครับเหรียญ 50 ปี 50 นี้ถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นกระแสเลยนะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นกระแสเลยนะครับนี่ครับ ที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นั้นนะครับปี 50 นี้นะครับยกถุง100เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเหรียญมือ2หรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้น อยู่ที่ 1,790 นะครับเหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณ 15-17 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับ 17-18 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับ ยกถุงอยู่ที่ 1,790 อะไรประมาณนั้นนะครับเขาขายเป็น100เหรียญยกถุงครับทางออนไลน์นั้นมีลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับ ราคาก็ อย่างที่บอกนะครับ เขาขายเป็นยกถุงกันนะครับ100เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับกับปี 50 นี้ครับแต่บอกได้เลยว่าหายากจริงๆหายากครับ ถ้าจะหาเก็บตามระบบนี่ถือว่า พบเจอได้น้อยมากนะครับเพราะว่าการเข้าสู่ระบบน้อยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะมากแต่ว่าเข้าสู่ระบบคงจะน้อยแล้วนะครับถึงหาพบเจอได้ยากสำหรับเหรียญ ปี 50 นี้ครับราคาก็อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าแต่ละสถานที่แต่ละแห่งก็อาจจะค้าขายหรือราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับและอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เขากำลังฮือฮากันอยู่ตอนนี้ครับเหรียญหนึ่งนี่เขาซื้อกัน 1,000 2,000 นะครับ ที่เขามีการ โพสต์ซื้อขายกันอยู่นะครับกับเหรียญที่ว่าพระเศียรตรงนะครับ ก็คือเหรียญ2บาทนี่แหละครับตามปกตินั้นเหรียญหมุนเวียนนี้ ด้านหัวขึ้น ด้านก้อยก็จะลงอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่น้องนี่เหรียญปกตินะด้านหัวด้านก้อยสลับกันนี่เป็นเหรียญปกตินะครับก็คือเราจับดูอย่างนี้แล้วก็หมุนนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ ถ้าด้านหัวด้านก้อยสลับกันอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญปกติ นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าพี่ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจับเหรียญแล้วหมุนนะครับด้านหัวกับด้านก้อยขึ้นทางเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับอย่างที่ผมวางไว้อย่างนี้นะครับด้านหัวกับด้านก้อยขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววางให้ดูอีกก็ได้นะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ หัวก้อยขึ้นทางเดียวกันแบบนี้เป็นเหรียญที่เขาตามหากันครับราคาหลักพันเลยนะครับ1,000 2,000หรืออาจจะถึง 3,000 ก็แล้วแต่กับการตกลงซื้อขายนะครับระหว่างคนซื้อคนกับคนขายนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามและการตกลงซื้อขายระหว่างคนซื้อคนขายเลยครับราคาครับแต่ก็มีการซื้อขายกันราคา 1,000 2,000 นะครับอย่างที่บอกนะครับจะสูงกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญนะครับที่บอกว่ามีราคากันนะครับกับเหรียญ ตรงเหรียญขวางนั่นแหละครับจะขวางจะเอียงก็ได้นะครับ จะขวางก็ได้นะครับก็มีการ หากันนะครับกับนักสะสมนะครับ จะขวางอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่มีเหรียญให้ดูนะครับเนี่ยครับ ด้านหน้าตรงขึ้นด้านหลังขวางอย่างนี้ก็มีราคาเช่นกันนะครับหรือด้านหน้าตรงขึ้นด้านหลังตรงขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้มีราคานะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญปกติก็คือด้านหัวกับด้านก้อยนั้นสลับกันนะครับก็จะเป็นเหรียญปกติไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับต่อมาปี 51 นะครับปี 51 นี้ก็ถือว่าเป็นกระแสที่บอกว่า มีราคา ที่แพงเช่นกันนะครับแล้วก็มีจำนวน การพบเจอได้น้อยนะครับ อย่างที่เขาพูดกันนะครับนี่นะครับ เหรียญปี 51 นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตกับการเข้าสู่ระบบนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่า บางทีจำนวนการผลิตลงมาเยอะแต่ว่าเข้าสู่ระบบน้อยนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนก็อย่างว่านะครับการพบเจอก็อาจจะได้น้อยลงถ้าเข้าสู่ระบบน้อยนะครับปี51นี้จำนวนการผลิตนี่ อยู่ที่10 ล้าน 4,000 เหรียญนะครับนี่ครับปี51อยู่ที่10 ล้าน 4,000 เหรียญนะครับตามหนังสือนะครับ นี่นะครับจำนวนการผลิตนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะขึ้นแผ่นกราฟให้ดูนะครับว่าจำนวนการผลิตก็คือจะ นำจำนวนการผลิตลงให้พี่เพื่อนๆดูนะครับว่าแต่ละเหรียญจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับที่ท้ายคลิปนะครับ นี่ครับปี51นี้นะครับจำนวนการผลิตอย่างที่บอก10 ล้าน 4,000 เหรียญนะครับนี่หาพบเจอได้ยากเช่นกันนะครับปี51เขาก็บอกว่าหาพบเจอได้ยากนะครับแต่ก็อย่างที่ผมหาเก็บอยู่ก็ยากจริงๆนะครับปี51นี้ก็ถือว่าพบเจอน้อยนะครับ สำหรับปี51นี้นะครับ เขาจะขายยกถุง100เหรียญนะครับตามทางสื่อออนไลน์เขาขายลงขายกันนะครับถ้ายกถุง100เหรียญนี้อยู่950 บาทนะครับ100เหรียญผ่านการใช้นะครับ950 บาทเหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณ9บาทถึง10 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับยกถุง100เหรียญนะครับ นี่นะครับปี51นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่ามีราคาอยู่นะครับก็มีการ ลงซื้อลงขายกันอยู่นะครับ ก็พยายาม ดูก่อนใช้นะครับพี่ๆเพื่อนคนไหนนะครับอยากเก็บสะสมเหรียญก็ต้องดูดีๆก่อนใช้นะครับคลิกดูอาจจะเจอเหรียญที่แพงหรืออาจจะเจอเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับก็ตรวจสอบก่อนใช้นะครับต่อมาปี52นะครับเนี่ยครับปี52นะครับ ปี51 52นั้น จะเป็นเหรียญอลูมิเนียมนะครับลืมบอกไปนะครับเป็นเหรียญสีทองนะครับเพราะว่าเหรียญสีเงินนั้นมีอยู่3พศนะครับก็คือ48 49 50นะครับแล้วก็ยกออกไปจากระบบนะครับนำออกจากระบบเพราะว่ามันไปใกล้เคียงกับเหรียญ1บาท ประชาชนทั่วไปใช้สอยตามระบบหมุนเวียนก็ยากนะครับจำผิดจำถูกก็มีการเอาเมจิน้ำเงินมาเขียนนั่นแหละครับต่อมาก็เลยยกเลิกไปแล้วก็มาผลิตเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอลก็คือสีทองเหลืองครับสีทองเหลืองแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ เนี่ยครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับดูดให้ดูนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ขนาดก็จะอยู่ที่เท่ากันนะครับกับเหรียญ สีเงินนะครับอยู่ที่ 21.75 มิลลิเมตรครับแต่ว่าน้ำหนักหายไป4กรัมนะครับก็คือจะอยู่ที่ 4.00 กรัมนะครับเหรียญทองเหลืองนี้นะครับอลูมิเนียมบอลนี้ น้ำหนักจะลดลงจากเหรียญสีเงินนั้นจะหนักกว่านะครับก็คือเหรียญสีเงินจะหนักอยู่ที่ 4.4 กรัมแต่เหรียญทองเหลืองนี่จะหนักอยู่ที่ 4 กรัมแค่นั้นเองนะครับ ปี 52 ก็จำนวนการผลิตนั้น ปี 52 นี้อยู่ที่ 244,741,000 เหรียญนะครับปี 52 นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เช่นกันนะครับ นี่นะครับปี 52 นะครับก็ยังไม่มีราคานะครับราคาเขาอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับปี 52 นะครับ ต่อมาก็เป็นปี 53 ปี 53 นี้ก็ เช่นกันนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 186,228,000 เหรียญนะครับปี 52 นี้นะครับ ปี53นะครับทานโทษนะครับพูดสับไปสับมาปี53นะครับจำนวนการผลิตก็อย่างที่บอกไปนะครับอยู่ที่186,228,000 เหรียญนะครับก็ยังไม่มีราคาแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาก็มาต่อกันที่ปี54นะครับปี54นี้นะครับสำหรับปี54นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่180ล้านเหรียญนะครับตัวเลขกลมๆเลยนะครับปี54นะครับ180ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เช่นกันนะครับเนี่ยครับ ก็ถือว่ายังพบเจอได้อยู่ในระบบอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับปี54นะครับ ปี54แล้วก็ต่อมาก็ปี55นะครับนี่นะครับปี55นะครับ ปี55นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่278,865,400 เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับปี55นี้นะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับแต่ว่าอยากเก็บสะสมได้ไหมนะครับแต่ละเหรียญเก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับณปัจจุบันนี้เก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับพบเจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยก็ หมดไปจากระบบแล้วนะครับเพราะไม่มีการผลิตเริ่มไม่มีการผลิตเพิ่มนะครับมีแต่จะหมดไปนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นปี56นะครับนี่ครับ2 บาทปี56นะครับ ปี56นี้จำนวนการผลิตนะครับของปี56อยู่ที่300ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับปี56นะครับจำนวนการผลิตเยอะอยู่นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็คงจะเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะครับยังไม่มีราคานะครับแต่แนะนำให้เก็บไว้นะครับสะสมไว้ได้เลยนะครับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ หมดไปจากระบบแน่นอนนะครับเพราะไม่มีการผลิตเพิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นปีที่บอกว่า ถือว่าเป็นลำดับหนึ่งของการผลิตน้อยเลยนะครับก็คือปี57นะครับนี่นะครับ ปี57นะครับ ปี57นี้เขาก็บอกว่ามีราคาอยู่นะครับปี57นี่จำนวนการผลิตปี57นี้ อยู่ที่3,028,100 เหรียญนะครับถ้าตัวเลขนะครับ อยู่ที่3ล้านกว่าเหรียญเองนะครับก็ถือว่าผลิตน้อยนะครับถือว่าผลิตน้อยเป็นลำดับต้นๆนะครับสำหรับตัวเลขนะครับนี่นะครับแต่ว่าบางสื่อเขาอาจจะบอกว่าผลิตเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าในตัวเลขที่ผมนำมาเสนอนี้ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 3,028,100 เหรียญนะครับแต่ว่าจะผลิตน้อยผลิตมากยังไงนะครับในระบบก็ถือว่า เหรียญปี57นี้น่าสะสมนะครับ ปี57นี้เขาขายกันนะครับยกถุงเช่นกันครับ100เหรียญผ่านการใช้นี่อยู่ที่850 บาทนะครับ ยกถุงนะครับ850 บาทนะครับราคาก็อาจจะอยู่ที่7-8 บาทนะครับเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ต้องเป็นการยกถุงนะครับ100เหรียญนะครับที่เขาขายกันนะครับขายเป็นเหรียญนั้นก็ถือว่าก็แล้วแต่นะครับว่าจะ ความพอใจซื้อใจขายกันอยู่ที่ราคาเหรียญละเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานยกถุง100เหรียญเขาขายกันอยู่ที่850 บาทกับปี57นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ2บาทอีกปีหนึ่งที่ มีการซื้อขายกันนะครับมีการลงฝากซื้อฝากขายกันนั่นแหละครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเหรียญปี58นะครับ ปี58นี้จำนวนการผลิตปี58นี้ก็อยู่ที่ 155 ล้านเหรียญนะครับ155 ล้านเหรียญนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับปี58นะครับก็ยังไม่มีราคาแต่อย่างใดนะครับ2 บาทนะครับแต่อยากเก็บสะสม ไหมก็เก็บได้นะครับเก็บไว้เลยนะครับปี58แล้วก็ต่อมาก็เป็นปี59นะครับนี่นะครับ ปี59นี่ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ ปี59ก็น่าสะสมเช่นกันนะครับก็สะสมได้ทุกเหรียญครับปี59จำนวนการผลิตก็เยอะอยู่นะครับ102 ล้านนะครับ550,000 เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญก็น่าเก็บเช่นกัน แล้วก็ต่อมาปีสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่9ก็คือปีพ.ศ. 2560 นั่นเองนะครับ ปีพ.ศ. 2560 นี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่252 ล้าน850,000 เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับปี 60 ก็คือปีสุดท้ายของพ่อหลวงนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา2 บาทนะครับเข้าสู่ระบบก็คือปี 60 นะครับ นี่ครับทั้งหมดนี้นะครับก็อย่างที่นำมาฝากนะครับแต่ก็ยังไม่มีราคานะครับปี 60 นะครับก็ยัง2 บาทอยู่นะครับถามว่าน่าเก็บสะสมไหมทุกเหรียญนี้นะครับ น่าเก็บสะสมครับเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วนะครับไม่มีการผลิตออกเข้าสู่ระบบหมุนเวียนแล้วนะครับมีแต่จะหมดไปจากระบบนะครับทุกเหรียญทุกชนิดราคาเก็บสะสมไว้ได้หมดเลยนะครับเก็บน้อยเก็บมากแล้วแต่นะครับแต่ว่าแนะนำให้เก็บนะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำมาฝาก และสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับอาจจะยาวไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายเหรียญนะครับก็รวบรวมมาฝากกันไว้นะครับ ฝากแนะนำครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับกับช่องอัดไทยนะครับ มีข้อมูลใหม่ๆก็จะได้มาอัปเดตให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนได้ติดตามอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม